สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะจะเป็นคลิป Vanguard D5 ภาษาไทยค่ะ จะเป็นการเจอกันของ deck คุกนะคะ ที่ได้ของเสริมใหม่ DBT 03เรียบร้อยแล้วก็กีดอนค่ะ ก็เหมือนกันเลย แต่กีดอนจะมีpromo ตัวกระต่ายมาให้ด้วยนะคะ แต่เราจะมาดูกันว่า 2 deck นี้นะคะ ใน Vanguard ที่เราจะทำการ fight ระหว่างกีดอนกับคุก deck ไหนจะเป็นฝ่ายชนะไป ทั้งสอง deck นี้นะคะ อนาคตเป็น deck ที่เก่งทั้งคู่เลยนะคะ ในชุด DCP04 ที่จะออกในเดือนมกราคมนะคะ ใครที่ยังไม่มีสามารถ pre-order complete จากเพจ AYAMA Capital Facebook ทักแชทเพจได้เลยค่ะ มัดจำ complete ละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกสี complete ละ600 บาทหมดเลยค่ะ
เป็นชุบ
เฮียเริ่มก่อน
เดิน3ใบครับ
กินหนึ่งค่ะ
โอ้ยแย่แล้วไม่มีเกียน นี่ครับ สำหรับเปิดการครับ ดีไฟเดวิลไทยดัก
เทิร์น การวิทยาเดเดเทิร์นจนหนึ่ง ทิ้งค่ะ ไลท์ สับกองเล่นค่ะ
อ้าว
เบเกตค่ะ ชาร์จ3ใบ
โอ้โหชานมอนล้วน
ผ่านเทิร์นค่ะ
อันโจการครับทิ้งฮิวตามไป ไหลเป็นโกมันตัวเริ่มโจการ1ใบ ตีเลยครับ 8,000และเช็ค
ไม่ป้องกัน
กีดอนมาแล้ว
ไม่มีค่ะ
ผ่านเลยครับ
จั่วหนึ่ง ทิ้งขี้ มือหนึ่งใบเข้าคุกค่ะ
ทิวก็ให้เป็น กระต่ายเลย
เลสค่ะ ดอกหนึ่งใบ ตีเวียนค่ะ
โนกาดเลยครับ
ไม่มี
มาเช็คพีจี
ผ่านเลยค่ะ
ไซเลนโดครับผม ทิ้งคิริคอลครับ ไลท์ครับแมนโบช็อปสกิลของโกมันแสดงกีรอนในไลท์เด็กโจการ์ด1ใบ ไม่ประกันแล้วกันตีเลย
ไม่ป้องกัน
ไลท์เช็คไม่มีทิกเกอร์ครับ
ไม่มี trigger ค่ะ
ผ่านเลย
stand จั่วหนึ่งใบ ชี้บัวไม้ ไล่ค่ะ นี่ทำไม่ได้ ก็เป็นนี่แล้วกัน เอามือหนึ่งใบเข้าคุกค่ะ แล้วจั่วหนึ่ง
คนนี้เลยจอขึ้น1ใบ
บอกคุณบอกได้ โซ่ค่ะ จั่วหนึ่งค่ะ มีคุก3ใบ
ครับ
31,000ค่ะ 3 ได้เช็ค
No guard เลยครับ
ไม่มี คีค่ะ
โอ้ย ทำไมเริ่มหนัก
ฟังวิค่ะ ฮิวค่ะฮิวได้
โอ้โห
ข้างนี้หมดเลย
โอเคต้องชน trigger สักใบแล้วล่ะ2 damage ครับ ไม่มี โอ้โห
10,000ค่ะ ขอ5,000
อันนี้ให้ 15,000 เลย
28ค่ะ ตีแวน
No guard ครับ คีย์พลัง van
ผ่านเพนค่ะ
เขาเรียกว่า stand and draw ครับ ทิ้งคนนี้เลย ride ครับผมมังกรจอระโมบกีดอน skill ของโบช็อก เอากีดอนเข้า soul ครับ ค้นหาโบช็อก นี่ครับ ลงครับผม skill เอามือหนึ่งไปเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ counter blast หนึ่งครับผมประกัน2ใบของคุก1 2แล้วก็ถ้า soul blast ออก soul blast ออกไม่ได้ ขอ กีดอนตีครับตอนนี้มีโบช็อกอยู่2ใบ มันบวก10,000ครับ 23,000 vanguard
23,000 48,000ค่ะ
โอเค twin drive ไม่มี สมัคร2ของ vanguard ครับ นี่เลย เก็บ rear guard stand ที่ rear guard ที่ stand สิ4ใบลุก skill ของโกมันครับบัตหนึ่งถ้าจากการจากมือคอ2ใบขึ้นไป van ตีก่อน
ไม่ป้องกันค่ะ
twin drive ครับ คี พลังให้ rear guard ครับ คีให้กับ vanguard second check heal ได้ครับ heal โบช็อกมาพลังให้ rear guard
2 dam ค่ะ ไม่มี คิพลังแวนค่ะ
ยังเข้าอยู่ 33,000ครับผม
1 dam เลย คิค่ะ
ผ่านเลยครับ
stand จั่วหนึ่ง persona ride ค่ะ จั่วหนึ่งใบ เลื่อนลง เลสค่ะ 1หรือต่ำกว่า เอาเป็นคิค่ะ
ได้เลย
มีคุก2ใบบวก5,000
ครับ
skill โรบอคอปค่ะ soul blast ขังเลยค่ะ ตัวนั้น
ได้เลย
จั่วหนึ่งค่ะ โอเค บวก5,000
แล้วตอนนี้มันก็บวกหมื่นบวกได้แล้วสินะ
ใช่33 3ได้เช็คค่ะ
โนตาที่7แดมอยู่แล้วก็ปล่อยเลยครับผม
ไม่มีกอซิลล่า ไม่มีขังหัวกองขี้ค่ะ
โอเค
ขี้แวน
ได้อยู่
พลังให้เรียกะครั้งนี้
ได้ครับ2 damage ครับผม โอ้โหแล้วตกแบบเป็นผู้ช็อกก่อนโอ้โหดีดอน
25,000ค่ะ ขอ 15,000
15,000ครับ
43ค่ะ ฟอนต์กับทิกเกอร์อีก1ใบ
48
ผ่านค่ะ
เขาเดิน stand ครับจั่วหนึ่งไม่มี persona ครับ counter blast หนึ่งครับผมประกัน2ใบ skill ครับเมื่อลงสนามเอามือหนึ่งไปเข้า soul จั่วหนึ่งเข้าไปจั่ว soul blast หนึ่งครับผม ประกันมา1ใบ ขอครับ ขอ ตอนนี้มีโบช็อกอยู่2ใบ ลงมาจอระบบกีรอนครับ จบที่สมันกะ อยู่ที่23,000เท่านั้น
อ๋อตัวที่ประกันออกมาจะลบพลัง 5,000 ด้วยนะคะของมีตัวไหนบ้างเอ่ย
มีอยู่ที่3ตัวนี้ครับ
มี2ตัวที่ขออ่านก่อน โอเค2ตัวลบ10,000ค่ะ
ครับลงบนเลย ไม่เป็นไรได้เช็คสู้ตาย
เท่าไหร่นะ
23,000ครับผม
2ได้เข้า
จะเป็นไดครับ ไม่มี draw trigger ออกข้างเลยข้างนี้นะครับ ตัวหนึ่งใบอันนี้ถือว่าพลังลบหมื่นหายไป
ค่ะ
skill ของ vanguard ครับผม soul blast 2ใบ1 2ครับ เก็บ rear guard stand 4ใบครับ van stand ขึ้นมา ตอนนี้มีอยู่9ใบครับไม่บวกอะไรแล้วก็ ขอเลือกใช้3 counter blast นะครับ เป็นของโกมัน1ครับแล้วก็ตัวของคนนี้2ใบ van จะบวกอีก5,000ครับแล้วก็บวกอีก1ได้ แล้วก็ถ้า turn นี้ถ้าอากาศจากมือขอ2ใบขึ้นไปทั้ง turn ครับผม28,000 3ได้ครับ
28,000
อันนี้เป็น38,000อันนี้ก็จะเป็น2ได้
สองไหนค่ะ
3ได้เช็คครับผม คี ออกข้างดีกว่า second check ไม่มี third check ขี่ครับผมก็ออกข้างเหมือนเดิม33,000โอเคผ่านเลยครับ
สแตนค่ะ จหนึ่ง skill ค่ะ ขัง heal trigger บวก10,000ค่ะ ตีเรียกะ
ไม่ให้ครับ perfect guard ทิ้ง
ข้ามค่ะ
ครับ
ไม่มี
โอเค
28ค่ะ ตีเดียเอ้ย กี่แดมอะ5แดมโอเค
5 แดม
ตีแวนเลย
20,000ครับ
ผ่านเลย
Stand and Draw ไม่มีโฆษณาครับ soul blast หนึ่งของคุกครับ ประกาศออกมา ลงครับ เมื่อไปเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ อีกตัวครับ จั่วหนึ่ง
ประกาศออกมาลบเลยนะคะ 5,000
ครับก็จะมีอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียว ต้องขอเพิ่ม โบท็อป2ใบครับ มันบวกหมื่น 23,000มันกะ
ได้เดียวค่ะ
ได้เดียว twin drive ครับ เป็น over ครับผมโมปอกจวนหนึ่งใบ แล้วก็ ชวนรอยล้านให้เรียกาศแล้วผลจาก over ครับผมแบนว่าจะบวกหมื่นกับอีกหนึ่งคริ second check ครับ คีย์ครับผมก็ออแวนเลย
2 แดมค่ะ 3 แดม
3 แดม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ ตาย
โอเคครับผม
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่างคุกและกีดอนนะคะ ก็เป็นกีดอนชนะไปสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด Subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่กับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย